สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์ วันนี้ก็ พาเจ้ายักษ์ใหญ่ครับ ลากสาลี่ครับ งานเจ็บแล้วครับ ก็ฟังเจ้าของนาเขาไม่เอานะครับ ก็เลยว่าจะอัดไว้เองครับ เก็บ แปลงนี้ครับ 150 ก้อนครับได้ครับ ก็เลยว่าจะเก็บเองครับ เก็บ นี่ครับ นี่ครับนา 20 ไร่ครับ คือว่าข้าวมันล้มทีนี้เจ้าของนาเขาไม่เอาครับ ก็เลยขอแก ก็ฟางก็สวยนะครับ นี่คือก้อน แมสซี่ครับ ครับแมสซี่ก้อนสวยเดี๋ยวตรง เดี๋ยวดูด้านข้างครับมันจะแน่นอยู่แล้วครับแมสซี่นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ครับฟางของ นี่ครับก้อนแน่นครับ ของนาเขาไม่เอาเราก็เก็บเองครับ คืออัดเองเก็บไว้โอ้นะครับ นาสีแปลงยุ่นเจ้ายักษ์ ปกติแปลงนี้จะได้ 500ครับ มันมี 4-5 ล็อกนา 20 กว่าไร่ครับ แต่ปีนี้ได้ 150ก็คือ ข้าวมันล้มน้ำมันท่วมอะครับ เจ้าของนาเขาไปซื้อฟางแปลงใหม่ครับ ไปซื้อของญาติก็แปลงนี้ก็เลยปล่อย นี่ครับ นี่ครับ ก็สวยนะครับ ก็ใช้ได้ครับดีกว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าราคาฟางปีนี้ สูงครับ สาเหตุที่มันสูงมันมีหลายปัจจัยนะครับ แถวบ้านผมหนึ่งฟาง มีการซื้อขายกัน นี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แย่งกันครับ หรือ พอแถวบ้านผมมันไม่มีนาปังครับมีแต่นาปี ถ้าสั่งมาเขาจะคิดตามระยะทาง เพราะว่าปีนี้น้ำมันมันแพง ค่าขนส่งที่เขาเอามาส่งถึงที่ตามระยะทางเนี่ยต้องคิดบวกเพิ่มครับ ก็เข้าใจ อยู่ครับ แต่พวกผมนี่อัดอย่างเดียวครับ รับจ้างอัด ถ้าฟางเจ้าไหนเขาเหลือเราก็เก็บครับนี่ครับอีกก้อนหนึ่งครับที่เดินมาดูครับ เราก็สวยนะครับ ครับแน่น ทิลเลอร์เรา มีผลงานมาแล้วครับ นี่ครับสาลี่ ไทยประดิษฐ์ครับ บรรจุได้140ครับคันนี้ อันนี้ก็เลยเอาคันใหญ่มาลากครับ คันเล็กมินิน้อยเก็บ เพราะว่ามันจะแรงดีกว่าครับ เวลาเราทอยฟางครับ มันจะขับง่ายเพราะว่ามันเป็นเกียร์ cattle ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ โอเคครับขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ